จะให้มาดูวันนี้คือ สถานีตำรวจ พระประแดง สถานีตำรวจอย่างที่หาดูได้ลำบากมากเลยในยุคสมัยนี้ ก็คือ มีปืนใหญ่ด้วย สิ่งที่ บอกว่า ทันสมัย สำหรับยุคนั้นก็คือ เป็นบ้านเป็นแบบคล้ายๆไม้โบราณเลยเนี่ยแล้วก็ดูสังเกตที่ครุฑ ตาครุฑนั่นน่ะโอ้โหหาดูยากมากนะเนี่ยครุฑเป็นครุฑโบราณเลยนะเนี่ย สมัย ดั้งเดิมสำหรับสมัยนั้นจริงๆสิ่งที่แปลกมาก สำหรับยุคนี้ ยุคนั้นเนี่ยพูดผิด แต่เขาก็บูรณะเขาไม่ได้ลือนะ บูรณะใช้สอยจน ถั่ว ปัจจุบันนี้ก็คือยังใช้สอยกันอยู่ โอ้โหอยู่ ในเมืองไทยก็มีเยอะถ้าตามต่างจังหวัดก็อาจจะยังมีอยู่แต่นี่คือพระประแดงใกล้ๆกรุงเทพ คือบ่งบอกถึงความ เป็นเอกลักษณ์ในสมัยโบราณ ว่าสมัยก่อนนี่คือ ตาราชการ สิ่งที่เราชอบมากก็คือครุฑตัวเนี้ย สวยมากๆ เป็นแบบแกะด้วยไม้ ถ้าคนไม่สังเกตดูทุกวันก็คงยังไม่ค่อย สนใจอะไรมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ครุฑตัวนี้เป็นครุฑที่สวยมากๆก็คือย้อนยุค ถือว่าเป็น แหล่ง ที่สวยมากๆที่หนึ่ง สวยมากๆ ความเป็นโบราณอนุรักษ์เอาไว้ของยุคปัจจุบันนี้